สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม วันนี้ครับผมสกินปืน Trogon นะครับมาใหม่ทุกคน เป็นแบบโทก้อนเป็นฉากในเกาะสวรรค์นะทุกคนอ่าใช่เกาะสวรรค์ไหมใช่แล้วคะแล้วก็มาพร้อมกับไอวอลนะคะเป็นฉากของที่เราคุ้นเคยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ โอเคครับผมมาในส่วนของกาชาลังผึ้งนะทุกคนค่ะต้องบอกเลยว่าอันนี้มาครั้งแรกนะรู้สึกว่าเท่นะทุกคนมันเท่มากเลยอะ เออยังไงก็คือต้องมีนะครับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับก็สกินปืนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบโทเค็นนะครับผมสกินไอซ์วอลนะครับผมเป็นฉากแบบนี้นะครับก็อยู่ที่สามสิบโทเค็นนะครับอันนี้เป็นระเบิดนะครับยี่สิบโทเค็นนะคะแล้วก็อื่นๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมความเร็ว reload นะครับบวกสองนะครับอัตราในการยิงบวกหนึ่งแล้วก็ความแม่นยำลดลงนะครับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับผม เรามีโอกาสออกในตู้นะทุกคนพี่แก้วนะคะผม มีเพชรอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม diamond เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้พี่แก้วจะหมดเท่าไหร่นะคะผมเป็นการกดนะครับสิบเอ็ดครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมโอกาสออกมากสุดก็ สามโทเค็นเนาะกลับออกในตู้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะพี่แก้วฝากไลค์ฝากแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมนะคะผมของพี่แก้วนะคะผมโอเคได้มาหกโทเค็น ไปซื้อครับผมป่ะ ป๊าบเข้าให้ ต่อครับ ปึ๊บ โอ้โหย มับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกินเบอร์ทุกคน มันออกง่ายงี้หรอ เฮ้ยพอมันง่ายไปแล้วมันมันมันแปลกๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน พี่แก้วออกสกินปืนแล้วอะ สกินปืนกับยี่สิบห้าโทเค็นงั้นพี่แก้วหาอีกห้าโทเค็นนะ พี่แก้วจะเอาไอซ์วอล งั้นพี่แก้วขอสุ่มอีกห้าโทเค็นแล้วกันอุ้ย ห้าโทเค็น อันนี้แหละมันต้องได้แล้วล่ะอีกห้า อ้าวยังไม่ได้อีกเหรอยี่สิบแปดอ่ะอ่ะโอ้ยอีกสองอันทีละหนึ่งก็น่าจะได้แหละมา เรียบร้อย แล้วเราก็เอาอันนี้เลยละกังมีแล้วโอเค มา ของมันต้องมีอะเนาะ เออ มันน่ารักดีทุกคน มันเป็นแบบฉากมิติด้วยนะทุกคนเห็นไหม เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ แบบ พี่แก้วก็เรียกไม่ถูกกันเขาเรียกอะไร เหมือนไอ้ที่มันเป็นกระดาษพับๆแล้วมันเป็นฉากออกมา เออ มันเป็นหนังสือ เออ ฉากๆ โอเค สวมใส่ไป มา เดี๋ยวเรามาคำนวณเพชรกันดีกว่านะครับผม นี่ พี่แก้วนะคะผมหมดไปนะครับ ลบสองสามสี่เจ็ดสาม กิจกรรมนี้โคตรคุ้มอ่ะ พี่แก้วหมดไปที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ diamond นะครับ หรือว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ ได้ skin ปืนโทก้อนนะครับผม หนึ่งอันนะครับ ออกในตู้ของรังผึ้งเลยนะครับผม แบบนี้ แล้วก็ Ice Wall นะครับ แลก สามสิบ โทเค็นนะครับ ส่วนตัวป้ายนะครับ กับตัวตัวนี้นะคะ พี่แก้วก็ออกในตู้เช่นเดียวกันนะครับผม เอ้ย ออก ออกจากไอ้นี่เนาะ โอเค ใครดูแล้วอยากสุ่มตาม ไปสุ่มได้เลยนะ เดี๋ยวพี่แก้วให้ดู skin นะ มันมี skin มาก่อนหน้านี้สองอย่างไหม เอ้ย อีกอันหนึ่งไหม เดี๋ยวเราดู skin ปืนกัน โอเค โอ้โห พี่แก้วยังไม่ได้กดอะไรในนี้เลย <laughs> พี่แก้วไม่ได้ on ในคอมเลยทุกคน มันเลยแบบสอนเหมือนตอนแรกที่เราเข้ามานะ อ่ะอ่ะกดตามเขาหน่อย โอเค เราไปดู skin กันดีกว่า นี่ อ่ะ ก่อนหน้านี้พี่แก้วใช้อันนี้อยู่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกคน แต่ว่าอันนี้เราก็จะได้ในส่วนของอัตราในการยิงความเร็ว reload นะ แต่ว่าแม่นยำจะลดลงนะ ก็ของมันต้องมีอะเนาะ เออ ก็สวมใส่ไปดีครับ ใครสุ่มแล้วหมดเท่าไหร่ยังไง ลองมาคอมเมนต์บอกพี่แก้วกันบ้างนะคะ อุ๊ย ดีใจจังเลยอะ คลิปนี้ฉันหมดไม่ถึง หนึ่งพัน เพชร <laughs> แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ผมสำหรับวันนี้ขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย
I, I, I'm living my nightmare. It is a monster. It's